คดีพลตำรวจโทเต่งทองมีพันธคำฟ้องเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการหมิ่นประมาทเลยผมก็ไม่รู้ว่าไปจ้งางทนายความคนไหนมาแต่ผมอยากจะบอกพลตำรวจโทเต่งทองมีพันธ์ว่าผมไม่ได้กล่าวหาคุณเลยคุณฟ้องผมมาผมก็น้อมรับการต่อสู้ในคดีในศาลคุณไม่กล่าวหาผมที่กองปราบกองปราบ ก็ไม่ใช่ศาลที่ราชการที่จะต้องรับคดีหมิ่นประมาททำไมนั้นพี่น้องประชาชนคนในประเทศคดีหมิ่นประมาทไม่ต้องไปแจ้งความที่ไหนครับไปแจ้งความที่กองปราบปรามได้เลยเหมือนที่พลตำรวจโทเต้องพีพันธ์ไปแจ้งความผมกับพี่โจกที่กองปราบปรามถ้าตำรวจกองปราบปรามรับทำคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาต่อไปพี่น้องประชาชนไม่ต้องไปแจ้งความที่โรงพักต่างๆทั่วประเทศมาแจ้งความที่กองปราบปรามที่เดียวเลยเพราะว่ากองปราบปรามมีอำนาจทุกหน้าจักร ล้วนั้นก็ไปแจ้งความที่กองกับการหนึ่งหรือกองกับการสองกองกับการสามสี่ห้าของกองปราบปรามได้เลยเพราะไปคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาไม่ใช่เป็นคดีสลับซับซ้อนไม่ใช่เป็นคดีที่มีอิทธิพลไม่ใช่คดีที่มีมูลค่าเกินห้าล้านบาทแล้วก็มาอ้างว่าเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจผมคิดว่าไม่มีประชาชนคนไหนให้ความสนใจละเรื่องที่คนตระโ,รโรต่ลงผีพันไปแจ้งความที่กองปราบปวามมันไม่มี ผมบอกให้เหลยมันไม่มีหรอกถ้าตำรวจกองปราบปรามรับทำคดีหมินประมาทด้วยการโฆษณาเนี่ยผมว่าบ้านเมืองก็ยุ่งแล้วเพราะคดีกองปราบปรามต้องไปคดีที่สลับซับซ้อนไปคดีที่มีอิทธิพลไปคดีที่มีมูลค่าความเสียหายมากกว่าห้าล้านบาทเขาถึงจะรับทำคดีที่กองปราบปรามถ้าคดีหมินประมาทไปแจ้งคันมที่กองปราบปรามแล้วกองปราบปรามรับทำคดีให้กับพลตรวจโทเจริญพีพันธ์อำนาจการสอบสวนชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ผมเรียนนะครับว่าด้วยความผคารบกันเพราะว่าผมก็รู้จักกับพี่นัทศักดิ์ที่เป็นผู้มีการตรวจสอบสวนการพี่ต่อนะครับก็ขอให้ความเป็นธรรมกับผมด้วยว่าการรับแจ้งความจากคนตํารวจตัวรงผีพันธ์หรือสํานักตํารวจชาติเนี่ยทําไมไม่ให้ท้องที่ที่เกิดเหตุรับทําคดีละ่ะเหมือนคดีที่ตํารวจภาคหนึ่ง ไปแจ้งความผมที่สนประชาชื่นแจ้งนว่าแจ้งความผมที่สนผลยศทินแจ้งความผมที่หลายท้องที่ผมก็ไม่เคยว่าเลยเพราะถือว่าตารวจมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายรับแจ้งความที่โรงพักเกิดเหตุอย่างนี้ถึงจะถูกต้องแต่ไม่ใช่ไปแจ้งความกองปราบและให้กองปราบรับทาํบรราคดีหมิ่นประมาทผมว่าผมว่ามันไม่ถูกต้องถ้ากองปราบรับทาคดีหมิ่นประมาทต่อไปพี่น้องประชาชนคนเดๆก็ไปแจ้งความกองปราบทั้งประเทศไม่ต้องไปแจ้งความที่อื่น นี่คือพูดด้วยหลักการพูดด้วยเหตุผลนั้นพูดด้วยข้อกฎหมายไม่ได้ใส่อารมณ์เลยนะก็อยากจะดูเหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรแต่วันที่หกผมบอกคุณแตลงผิพันธ์ว่าผมมีคดีการโชทรัพย์ของตำรวจสอทอที่ผมฟ้องร่วมกันการโชทรั์ตรงกับเวลาของท่านซึ่งของท่านเดี๋ยวทีมเลขาทนายความผมจะไปยื่นเลื่อน คดีของคุณอยู่แล้วเพราะตรงกันพอดีผมไม่สามารถแยกล่างทนายความผมก็ไม่สามารถแยกล่างไปทําคดีแต่ลงผีพันได้แต่ผมก็ต้องมาทําคดีกันโชคซึ่งมีมูลค่าถึงยี่สบสี่ล้านบาทสาคัญกว่ากับคดีมินประมาทด้วยการโฆสนามก็บอกคุณไต่ลงว่าเลื่อนไปนัดหนึ่งแค่นั้นเองนะไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะครับผมไม่ได้ซีเรียสครับอันนี้ผูด้ได้ฟัง ผมเนี่ยเป็นเจ้าพ่อคดีหมิดประมาณโดนฟ้องมาสามร้อยกว่าคดีในรอบสิกว่าปีที่ผ่านมาผมแพ้ยังไม่ถึงหกคดีเจ็ดคดีเลยนะครับก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าเราไม่ได้กลัวเลยเรื่องการฟ้องร้องถึงนานคดีหมิดประมาณพี่น้องประชาชนครับพรุ่งนี้ ผมจะมีการไปร้องท่านรองนายกรัฐมนตรตีท่านคุณชาติชมกินเกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้ายข้าราชการกระทรวงอุตสาหกรรมที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็ร้องเรื่องจริยธรรมของข้าราชการระดับสูงผู้บรหิหารระดับสูงของกระทรวงอุตสาหกรรมผมอยากจะเรียนพี่น้องข้าราชการกระทรวงอุตสาหกรรมที่รักและสคาบพทุกท่านสิ่งที่ท่านร้องเรียนเรามา วันนี้ชมรมนิกรรมรับเรื่องของพี่น้องข้าราชการกระทรงวงอุตสาหกรรมพี่น้องข้าราชการของกรงมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับที่มีการโยกย้ายไม่เป็นธรรมนะใครก็ตามที่ทําคดีของซิงเกลิลหยวนเนี่ยนะครับถูกโยกย้ายไม่เป็นธรรมไปอยู่ต่างจังหวัดสะส่วนมากนะครับผมอยากจะเรียนท่านรองนายยฐมตรี เรียนพี่น้องข้าราชการกระทรวงอุตสาหกรรมพี่น้องข้าราชการกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศพี่น้องข้าราชการทุกหน่วยงานทบววงกรมไม่ทราบครับกระทรวงอุตสาหกรรมครับจะมีการจัดสัมมนาบูร,รณาการกันร,ระหว่างกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกับสำนักงานประดักระทรวงอุตสาหกรรมมักจะจัดงานสัมมนาเนี่ยทุกวันศุกร์ จะเดือนละครั้งนะครับโดยมีการท้าเรียกว่าศูนย์ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมของภาคซึ่งในกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ย10 11ศูนย์ภาคการจัดสัมมนาเนี่ยก็จะเป็นการบูรณาการอย่างทุกม้เลยนะครับว่า ็นการสัมมนาระหว่างกมรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกับกสำนักง,งานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมโดยจะจัดทุกวันศุกร์แล้วก็จะให้อุตสาหกรรมจังหวัดในแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับที่ใกล้เคียงกันกับเจ้าที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคอย่างเช่นเชียงใหม่ก็จะให้อุตสาหกรรมที่อยู่ในภาคเหนือนะครับกับเจ้าหน้าที่มาร่วมสัมมนาแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ ด้านที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมของภาคเหนือมาร่วมกับสัมมนาโดยใช้งบนะครับโดยใช้งบประมาณในการจัดเนี่ยนะครับจะเบิกจากสำนักง,งานประลัดกระทรวงอุตสาหกรรมหรือ,อกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมส่วนอุตสาหกรรมเนี่ยจังหวัดก็ไปเบิกกับงบของอุตสาหกรรมจังหวัดพี่น้องประชาชนครับ การจัดงานสัมมนามันไม่ใช่การจัดสัมมนาแบบแบบธรรมดาแตาเรียกว่าการจัดสัมนาแบบเ e อ็กซ์คลูซีฟของกระทรวงอุตสาหกรรมอ่าถ้าคนเดินคนอยู่ไกลก็จะเดินทางวันพฤหัสเย็นเพราะว่าจะต้องนอนค้างคืนวันศุกร์หนึ่งคืนไปดีนะครับจะต้องนอนค้าง,ง,งในวันศุกร์หนึ่งคืน ข้าราชการที่สัมนาที่เดินทางจากตา่างจังหวัดมาก็จะมีการเปิดโรงแรมให้พักพร้อมอาหารเช้านะแล้วก็จะสัมนาวันสองก็คือว่ามีการสัมนาวันสองเสร็จสิ้นคือค้างคืนวันศุกร์เสร็จสิ้นวันเสาร์เย็นวันเสาร์เนี่ยก็จะกลับบ้านนะครับภารกิจนี้คือจะกลับบ้าน ผมอยากเรียนให้พี่น้องข้าราชการกระทรวง,งศึกษาการราบนะครับว่าข้อมูลเนี่ยเรารวบรวมมอครบถ้วนหลายเดือนละผมเป็นที่ปร,รึกษาของท่านรองนายกทนตีเป็นที่ปร,รึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็เข้าไปคู้คีมานานเนาะก็สามารถไปรงวมรู้เห็นเหตุการณ์การจัดสัมมนาเอ็กซ์คลูซีฟในครั้งนี้ทุกเดือน ข้าราชการที่ไปอบรมสัมมนาเนี่ยจะพักอยู่โรงแรมหนึ่งแต่ผู้ในหาระดับสูงเนี่ยนะสองคนจะมีการให้เด็กเนี่ยจองโรงแรมที่มีห้องคอนเน็กห้องคอนเน็กก็คือว่าห้องที่มันสามารถเปิดประตูเข้าหากันได้ห้องติดกัน แยกออกไปจากข้าราชการที่มาพักโรงแรมนั้นๆทุกหนาาร,ระดับสูงสองท่านเนี่ยจะแยกไปอยู่ห้องคอนเน็กอีกโรงแรมหนึ่งซึ่งเป็นโรงแรมเอ็กซ์คูซีฟโรงแรมเอ็กซ์คูซีฟก็คือว่าเปิดเป็นห้องคอนเน็กมีคนขับรถก็ดีมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ดีมีการจองโรงแรมผิดชั้นปกติจะต้องจองห้องคอนเน็กต เบอร์ว่าถ้ารายการเขามาใหม่เขาไม่เข้าใจเรื่องห้องคอนเน็กเพราะเป็นเด็กใหม่เพราะคนเก่าจะเสียมั้งโยกย้ายมั้งปรากฏว่าไปจองเขาให้จองห้องคอนเน็กสองห้องติดกันจะไปจองเป็นชั้นสองห้องหนึ่งชั้นห้าห้องหนึ่งสร้างความโปวดเครื่อง